สวัสดีครับ
วันนี้น้องก้าจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์ใช่ไหมครับ มีตัวอะไรบ้างเอามาดูซิ อันนี้ตัวอะไรครับ
มีผึ้ง
ฮะ
มีผึ้ง
ไม่ใช่ อันนี้คือแมงปอ
แมงปอ
นี่คือแมงปอ บินไปเกาะตรงต้นไม้แล้
เฮ้ยกบไม่ได้ตาย
ว ฮะ
จดจู
อ้าว ตัวต่อไปละครับตัวอะไร เอาไว้ตรงนี้ อันนี้ตัวอะไรครับ
ตั๊กแตน
อ้าวรู้จักตั๊กแตนด้วยตั๊กแตนวางไว้ตรงนี้ และตัวต่อไปละครับ อันนี้ตัวอะไร
แมงจะขาบ
แมงป่อง
แมงป่อง
ไหนมาดูแมงป่องก่อนนี่แมงป่องเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงรูนี้
แมงป่อง
จึ๊บ นี่ ตัวต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าเขียดตะปาด
ไม่ใช่อึ่งอ่าง
ไม่ใช่เขียดตะปาด
แกะกระปาด
เอาวางไว้ตรงนี้เกาะตรงต้นไม้นี่ดูสิ ดูสิ เกาะดูสิเกาะได้ไหม
เกาะไม่ได้
เกาะได้ไหม
จะเกาะไม่ได้หรอก
อ๋อเกาะไม่ได้ วางไว้ตรงข้างๆตรงนี้ นี่ เอาอันนี้ล่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อเกาะต้นไม้ได้ไหม เอาได้เลยผีเสื้อเกาะต้นไม้ได้
Okay.
นี่ผีเสื้อเกาะต้นไม้ได้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คืออะไร
แมง
ผึ้
ตัวทอง
ง นี่แหละเขาเรียกว่าผึ้ง
ผึ้ง
ผึ้ง
ผึ้งบีผึ้ง
ผึ้งจะไว้ไหนผึ้งจะไว้ไหน ผึ้งเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้
ไหนดูสิผึ้งจะไว้ได้ไหม
ไว้ไม่ได้ต้องไว้ข้างล่าง
อุ้ย ไว้ข้างล่างเอาผึ้งไว้ข้างล่างข้างแมงปออันนี้อะไรครับ
แมงมุม
แมงมุม
แมงมุมวาง
เกาะต้นไม้ได้ไหมแมงมุม นี่ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เนี่ยเอามาดูสิ นี่ตรงนี้
ก็จะเกาะเอง เกาะไม่ได้
อ้าวไหนมาดูสิไหนลองทำดูสิไหนแม่ลองทำดูสิ
ไม่ได้ต้องวางข้างล่าง
วางข้างล่าง ตัวต่อไป อันนี้ตัวอะไรครับ
แมงมุมอีกแล้ว
แมงมุมอีกแล้วแมงมุมตัวใหญ่เลย ไหนเกาะได้ไหม เกาะได้ไหม
เกาะไม่ได้เหมือนกัน
เกาะไม่ได้เอาวางไว้ข้างล่าง อันนี้ล่ะ
แมงมุมอีกแล้ว
แมงมุมอีกแล้วดูซิตัวนี้จะเกาะได้ไหม
เกาะไม่ได้
เดี๋ยวแม่จะเกาะ
วางไว้ข้าง ล่าง
เกาะไม่ได้อ่ะวางไว้ข้างล่างถ้างั้นตกลงมาตูม ตัวต่อไปแล้วครับ อันนี้แมงอะไรแมงกวางเหรอเขาเรียก
แมวกวาง
แมงอะไร
แมวกวาง
ใช่หรือเปล่า
ใช
อ่ะตัวนี้น่าจะเกาะได้นะ
่
เกาะได้ไหม
เกาะไม่ได้
นั่นไง
ไม่เกาะได้เหรอ
เกาะได้เลย
Oh no!
อุ้ยตกแล้วตายแล้ว
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เกาะดูสิ
แม่
เกาะได้ไหม
ก็ตาตัวใหญ่เกาะได้
ไหน เกาะไม่ได้เอาไว้ข้างล่างอ่ะไหนดูสิ อุ้ยตัวอะไรนี่
ก็แตน
ตั๊กแตนตัวใหญ่ไม่ใช่ตั๊กแตนแมงอะไรนะ
ก็แตน
แมงม้าหรือเปล่าแมงม้าที่มันกระโดดมามามาฮิ ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็แตน
ดูมันจะเกาะได้ไหม
เกาะไม่ได้
วายเกาะไม่ได้เลยมีแต่ผีเสื้อเกาะได้เอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวอะไรครับ
ได้ แมง
ไหน
ตะขาบ
ไม่ใช่แมงเต่าทอง
แมวเต่าทองวางตรง
ไหนแมงเต่าทองจะเกาะได้ไหมเอาใส่ตรงนี้ดูสิอ่ะเกาะตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหมอ้าวตกลงมาตายแล้ว
ต้องวางข้างล่าง
ไหนแม่เกาะดูสิ เกาะไม่ได้สักตัวเลยแมงเต่าทอง อ่ะ นี่นะครับแมงต่างๆที่น้องก้าวพามาดูวันนี้น้องก้าวจะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ
อันนี้โต